ขณะที่ทางด้านหอการค้าไทยนะคะยอมรับค่ะว่าวิกฤตการเมืองไทยที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างแน่นอนแนะนำนะคะว่าให้รีบจบปัญหาเรื่องนี้โดยเร็วเพื่อเดินหน้าเรื่องของเศรษฐกิจประเทศค่ะ นายพจน์อารามวัฒนานนท์ประธานกรรมการหอการค้าไทยนะคะและก็ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวถึงกรณีความเชื่อมั่นของนายกรัฐมนตรีหลังมีการเผยแพร่คลิปเสียงสนทนาระหว่างประธานวุฒิสภาของกัมพูชากับไทยว่าต้องยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนะคะทำให้เกิดการหยุดชะงักทางด้านการเมืองและก็เศรษฐกิจไทยเนื่องจากไม่มีความชัดเจนหรือแน่นอนในด้านใดเลยประเทศไทยจึงยืนอยู่ในภาวะที่มีความเสี่ยงสูงมากทั้งปัจจัยต่างประเทศที่ยังต้องหาทางรับมือโดยเฉพาะการเจรจาเรื่องของอัตราภาษีของสหรัฐความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์อีกทั้งต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยงในประเทศซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็อยู่ท่ามกลางพายุเศรษฐกิจอยู่แล้ว ขณะเดียวกันก็มองว่าภาพที่ยังไม่ชัดเจนในตอนนี้นะคะรัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรทำให้ประเมินผลลำบากเพราะมีทั้งภาพการอยู่ต่อของรัฐบาลหรือว่าการจะยุบสภาออกไปหรือไม่แต่ภาวะในตอนนี้ประเมินผลในเชิงเศรษฐกิจมีสูงมากอย่างแน่นอนโดยเฉพาะหากมีการยุบสภาเพราะไม่สามารถใช้งบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนอกแผนจากงบประมาณได้เพราะผิดรัฐธรรมนูญที่วางเอาไว้ค่ะตอนนี้จึงมองว่าความไม่ชัดเจนจากเหตุการณ์ทางการเมืองจะต้องรีบจบเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดเพื่อให้ภาครัฐสามารถเดินหน้าต่อไปได้ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดภาวะหยุดชะงักไปแต่จะให้วิเคราะห์ว่ารัฐบาลควรจะยุบสภาหรือลาออกแบบนี้ก็คงไม่ได้เพราะว่าหอการค้าไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมือง โดยรัฐบาลจะต้องตัดสินใจให้จบเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดเพราะจะต้องเป็นทางเลือกที่ทุกภาคส่วนยอมรับได้ ขณะเดียวกันทางด้านนายพจน์ได้กล่าวนะคะว่าประเทศไทยในตอนนี้มีงานใหญ่ที่รัฐบาลเดินหน้าตามแผนหลายเรื่องมากโดยเฉพาะเรื่องใหญ่อย่างการเจรจารับมืออัตราภาษีของสหรัฐการเจรจาเขตการค้าเสรีในประเทศต่างๆที่รอให้ไทยสานต่อจนจบรวมถึงภาพผลกระทบในตอนนี้จึงมีหลายเรื่องมากขณะที่เครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างภาคการท่องเที่ยวก็ยังมีปัญหาจากนักท่องเที่ยวจีนที่หายไปรวมถึงตลาดอื่นๆก็ชะลอตัวลงภาคการส่งออกก็มีผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจและความเสี่ยงภาษีของสหรัฐส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะก็ยังไม่ได้ดีมากนักทำให้หากงบประมาณที่วางไว้ว่าน่าจะนำมากระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องชะงักออกไปและหากรัฐบาลแก้ปัญหาด้วยการให้นายกรัฐมนตรีลาออกคณะครม.ทั้งชุดก็จะถูกยุบไปด้วยทำให้เกิดปัญหาความชะงักในการบริหารทั้งภายนอกและภายในเพราะการจัดตั้งครม.ชุดใหม่ก็จะต้องใช้เวลาในหลายเดือนและหากรัฐบาลเลือกวิธียุบสภาอย่างน้อยก็ยังมีรักษาการนายกรัฐมนตรีและครม.ก็ทำให้รัฐบาลรักษาการยังสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปอย่างต่อเนื่องคาดว่าอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าหลังจากนี้ค่ะ